ดีค่ะนางสาวศิริมาพิมพ์แพงค่ะจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศค่ะวันนี้นะคะจะมาทำการสัมภาษณ์ เจ้าของแปลง CLM ที่ตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีและ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ อยากให้ทางคุณแม่เจ้าของแปลงช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะดิฉันนางวิมลวรรณสิมภาคจ้ะเป็นเจ้าของบ้านจ้ะ ว่าไงตัว
ครับผมแล้วก็ครับ
สวัสดีครับกับผมนายธีรนนท์ศรีแก้วนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีธาตุครับ
ต่อเลยครับ
ผมจ่าสิบเอกวิทูลแก้วชินผู้แทนจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่21สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ
ครับผมแล้วก็ผมนายกันชัยมโนรัมนะครับจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับหรือว่าจิตด้านะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณแม่เจ้าของแปลงนะครับแล้วก็พี่พัฒนากรอำเภอนะครับแล้วก็พี่ ทหารนะครับที่ดูแลของแปลง CLM ตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุนะครับจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ ตอนนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับที่เราจะถาม จะขอสอบถามคุณแม่เจ้าของแปลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าคุณพ่อเจ้าของแปลงที่มีชื่อครับ ได้ไปทำการฝึกอบรมนะครับที่จังหวัดนครนายกครับผม ก่อนที่จะมาทำการก่อนที่จะมาทำโครงการโคกหนองนานะครับ ปัจจุเดิมอะครับแปลงที่ดินตรงนี้คุณแม่ทำเป็นแปลงอะไรอยู่ครับ
แปลงปลูกมันจ้ะ
ปลูกมันสำปะหลังอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
จ้ะปลูกมันแล้วก็ มีอ้อยด้วยจ้ะ
มีอ้อยด้วยนะครับ
จ้ะ
แล้วผลผลิตที่ได้อย่างเงี้ยครับต่อปีอย่างเงี้ยครับดีไหมครับ
อืม
หรือว่าพออยู่พอกินไหมครับ
ก็พออยู่พอกินนี่แหละจ้ะ
ครับแล้วเรื่องของ น้ำอย่างเงี้ยครับน้ำที่ใช้ในการเกษตรอย่างเงี้ยครับ
น้ำไม่พอจ้ะ
เรื่องดินอย่างเงี้ยครับมีแร่ธาตุที่เยอะไหมครับ เราต้องได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรตลอดใช่ไหมครับผม
จ้ะ เรื่องเงินดิน เราซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่เยอะจ้ะจะเป็นดินกรดดินด่างเยอะจ้ะ
ครับ อ๋อครับผมครับแล้วทีนี้นะครับจะสอบถามต่อไปนะครับก็คือว่าประเด็นที่สองเลยครับทำไมเราถึงต้องมาเข้าร่วมโครงการของโคกหนองนาโมเดลตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อเพราะว่า ทางอำเภอจ้ะ
ครับ
ส่ง งานมา
ครับ
บอกว่ามีโครงการนั่นโคกหนองนาโมเดล
ครับ
ก็เลยคุยกับสามีว่า น่าสนใจ <laughs> ก็เลยอ่ะ ถ้าสนใจเราก็ ตกลงเลย <laughs> เพราะว่า
ครับผม
เราจะมาทำมันทำอ้อยอยู่อย่างนี้คงไม่ไหวแล้วจ้ะ
ครับผม
ก็เลย เราลองเปลี่ยนบ้าง
ครับก็ลองเปลี่ยนวิถีทางการเกษตรดูนะครับตาม
จ้ะ ก็ลอง
หลักการของทฤษฎีใหม่ครับผม
จ้ะจ้ะ
ครับส่วนทางพี่พัฒนากรอำเภอครับ ในส่วนของที่เราเลือกแปลงของคุณแม่เป็นแปลง CLM ที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้ครับ เรา ดูจากมุมไหนครับพี่ พื้นที่ครับ
ครับอย่างแรกก็คือ อยู่ไม่ไกลจากชุมชนมากเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ก็คือจะใช้แปลงตัวเนี้ยเป็นศูนย์กลาง ในการที่คนในชุมชนนะ
ครับ
ออกมาดูได้สะดวกนะครับเพื่อที่จะนำ
ครับ
เป็นแนวทางไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองนะครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นท่านผู้นำก็ท่านมีความ สนใจนะครับสนใจที่อยากจะทำให้เป็นต้นแบบของตำบลนะครับท่านก็เห็นความมุ่งมั่นของ เจ้าของแปลงนะครับก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านลาดสมบูรณ์ครับ น่าจะเป็นแหล่งที่สามารถเป็นศูนย์กลางให้กับตำบลตาดทองได้ดีนะครับ
ครับ ในส่วนของประเด็นที่3นะครับก็อยากจะขอสอบถามให้คุณแม่นะครับให้กำลังใจเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับทั้งทางของทหารนะครับฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ฝ่ายทางของ พนักงานชุมชนนะครับพนักงานอำเภอนะครับแล้วก็ทีมงานของทางส่วนกลางก็คือจิตด้านะครับผม ครับ
ค่ะก็อยากขอขอบคุณจ้ะ <laughs> ทีมงานทุกหน่วยค่ะที่เข้ามาช่วย
ครับ
ดีใจมากค่ะ <laughs> ที่มีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ
<laughs> จ้ะ ไม่นึกว่าจะได้ <laughs> อย่างนี้ค่ะ
ครับผม
<laughs> จะมีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับผม
จ้ะ
ครับและ
ค่ะแล้วสำหรับทางพี่ทหารนะคะขั้นตอนการดำเนินงานต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินการต่อไปนะครับ ทางหน่วยการเคลื่อนที่ 21 นะฮะสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ก็จะเข้าร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอศรีธาตุนะครับ ปรับปรุง พื้นที่ครับปรับพื้นที่ของเราเป็น 10 ขนาด 15 ไร่สัดส่วน 2 ต่อ 3 นะครับ เพื่อวางแนวเขตในการก่อสร้างนะครับ ขุดสระทำนาแล้วก็ฐานก่อสร้างต่างๆ ตามแบบนะครับผมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทางท่านพัฒนากรแล้วก็ทางพี่ทหารแล้วก็ทางคุณแม่เจ้าของแปลงด้วยนะคะที่ให้ความร่วมมือ ในการ เข้ามาบินโดรนถ่ายภาพของทางจิตด้าในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ